ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าอาทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องแสงทองส่องทางนะครับวันนี้แสงทองส่องทางนะครับก็มาพร้อมกับคำตอบนะครับที่พี่น้องหลายๆท่าน ติดต่อสอบถามเข้ามาเยอะสำหรับเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับอ่าทำไมถึง ได้ความนิยม นะครับทำไมถึงได้ความนิยมและก็มีคนหันมาเก็บสะสมเหรียญกระสาบไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับ อ่าก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องหลายๆท่าน นะครับที่ ประสบพบปัญหานะครับประสบพบปัญหาเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับหรือว่าโรคระบาดต่างๆนะครับทำให้การทำมาหากิน นะครับอ่ามันฝืดเคืองก็เหรียญกระสาบก็เลยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเหรียญกระสาบก็เลยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำให้เกิดนักสะสมเยอะแยะมากมายนะครับอ่าก็หันมาเก็บสะสมเนื่องจากว่า เหรียญกระสาบไทยของในหลวงรัชกาลที่เก้าหรือว่าของ รัชกาลอื่นๆนะครับที่ มีราคาที่สูงนะครับแล้วก็ เหรียญรุ่นใหม่หรือว่าเหรียญรุ่นเก่านี้ก็ยังหาได้ในตลาดหมุนเวียนนะครับในตลาดหมุนเวียนหรือตลาดนักสะสมต่างๆนะครับทำให้เกิดนักสะสมเพิ่มมากขึ้นภายใน สองถึงสาม ปีให้หลังมานะครับเราจะเห็นได้ว่ากลุ่มเหรียญต่างๆนะครับการซื้อขายต่างๆสำหรับเหรียญกระสาบไทยนั้น เพิ่มมากขึ้นนะครับบางเหรียญมีราคาเพียงแค่สิบบาทนะครับแต่การซื้อขายถึงหลักร้อยหลักพันนะครับที่เราเห็นได้เยอะมากๆนะครับเยอะมากๆสำหรับราคาที่ ต่างจากหน้าเหรียญ ร้อยเท่าพันเท่าก็มีนะครับซึ่งเหรียญทั้งสามเหรียญนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่แสงทองส่องทางนำเอาข้อมูลนี้มาฝากพี่ๆน้องๆนะครับเนื่องจากว่าเหรียญรุ่นใหม่ๆนี้ก็มีความโดดเด่นและความสวยงาม มากพอได้นะครับมากพอได้แล้วก็ อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ให้พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานั้น เป็นข้อมูลในการเก็บสะสมนะครับซึ่งเหรียญรุ่นใหม่นะครับเหรียญรุ่นใหม่นั้นก็จะมีอยู่สามปีพศนะครับสามปีพศที่ มีราคาค่อนข้างที่จะสูงหรือว่าสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับเมื่อเทียบกับราคาหน้าเหรียญเราก็เห็นมีการซื้อขายกันในตลาดนักสะสมเยอะนะครับและก็มีราคาค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะครับ แสงทองส่องทางก็เลยนำเอาเหรียญ รุ่นใหม่ๆนี้เอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอากับข้อมูลต่างๆที่จะเอามา ให้เป็นข้อมูลสำหรับการเก็บสะสมเหรียญ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับในเหรียญที่เป็นปัจจุบันหรือว่าเหรียญรุ่นใหม่นั่นเองนะครับเราจะเห็นได้ว่าเหรียญรุ่นใหม่กับเหรียญรุ่นเก่านั้นจะมีความแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นพระบรมรูปนะครับหรือว่าขอบนิกเกิลแล้วก็ขอบทองเหลืองนะครับก็จะผิดแปลกไปจากเดิมนะครับซึ่งเป็น ความสวยงามเฉพาะเหรียญเฉพาะรุ่นนะครับทุกเหรียญมีความสวยงามถ้าหากว่าเหรียญนั้นยังคงสภาพลวดลายต่างๆที่สมบูรณ์นั่นเองนะครับด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ ทางเบื้องขวานะครับภายในวงขอบเหรียญระบุภูมิพลอดุลยเดชและรัชกาลที่เก้านะครับเหรียญรุ่นใหม่จะไม่มีวงขอบของนิกเกิลกับทองเหลืองด้านในนะครับจะมีแต่วงขอบด้านนอกนั่นเองนะครับส่วนวงขอบนอกจะเป็นเฟืองสลับเรียบเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ ส่วนข้อมูลด้านหลังนะครับกลางเหรียญมีรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับซึ่งหลายๆท่านก็คงจะพอรู้นะครับสำหรับพระปรางนะครับพระปรางวัดอรุณหลายๆท่านก็คงจะรู้ดีนะครับความเป็นมาต่างๆของ พระปรางนะครับ อ่าก็คือที่เราเรียกกันวัดแจ้งวัดแจ้งนั่นแหละนะครับพระปรางวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าพระปรางวัดอรุณ อ่านะครับเป็นพระปรางสถาปัตยกรรมขนาดใหญ่ประกอบด้วยปรางประธานและปรางรองนะครับอีกสี่ปรางตั้งอยู่ที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนะครับ แขวงวัดอรุณเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครตัวพระปรางปัจจุบันนี้มิใช่พระปรางเดิมนะครับที่สร้างขึ้นราวสมัยกรุงศรีอยุธยาที่มีความสูงเพียงสิบหกเมตรโดยปรางปัจจุบันนี้ถูกสร้างขึ้นแทนในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในปีพศสองพันสามร้อยหกสิบสามแต่ก็ได้แค่รื้อพระปรางองค์เดิม ขุดดินวางราก ก็เสด็จสวรรคตเสียก่อนนะครับต่อมาพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ได้ทรงมีพระราชดำริให้ดำเนินการสร้างต่อโดยพระองค์เสด็จมาวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่สองกันยายนปีพศสองพันสามร้อยแปดสิบห้าจน แล้วเสร็จเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ใช้เวลารวมกว่าเก้าปีนะครับนี่ก็คือพระปรางนะครับ อ่านะครับซึ่งมีความโดดเด่นและก็ความสวยงามนะครับและก็เหรียญสิบบาทรุ่นนี้นะครับก็ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีราคาการประเมินค่อนข้างที่จะสูงนะครับติดอันดับสามของเหรียญ ชนิดราคาสิบบาทรุ่นใหม่นะครับติดอันดับสามเลยทีเดียวนะครับเมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ยอดการผลิตนั้น สิบแปดล้านสี่แสนห้าหมื่นเหรียญนะครับนั่นคือยอดการผลิตของเขา ส่วนราคาการประเมิน ยู เอ็น ซี นะครับราคาการประเมิน ยู เอ็น ซี ก็ตกไปเหรียญหนึ่ง หนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับปีห้าหนึ่งนะครับพี่น้องก็หาเก็บสะสมสภาพที่สมบูรณ์แล้วก็สวยงามนะครับล้างทำความสะอาดเขาให้ดีแล้วก็เก็บให้พ้นจากความชื้นหรือว่าเหงื่อใครเรานะครับคือเหรียญปีห้าหนึ่งนะครับเรามาต่อที่เหรียญที่สองนะครับ ซึ่งเหรียญปีพศนี้นะครับความแตกต่างจะ ไม่มีความแตกต่างอะไรกันมากสักเท่าไหร่นะครับอ่าก็จะมีเพียงลวดลายต่างๆเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ ส่วนยอดการผลิตของเหรียญปีพศนี้นะครับ ผลิตออกมาทั้งสิ้น ห้าสิบเก้าล้านหนึ่งแสนเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม เหรียญนะครับ ก็ถือได้ว่าผลิตออกมาค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะ ทำไมถึงบอกว่าค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อเทียบกับประชากรไทยเราหกสิบหกล้านหกสิบเจ็ดล้านคนนะครับ อันนี้ผลิตออกมาเพียงแค่ห้าสิบเก้าล้านกว่าๆนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วยังไม่ถึงคนละเหรียญเลยนะครับไม่เยอะ ยอดการผลิตส่วน ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระปรางเช่นเดียวกันนะครับอ่าก็จะเป็นรูปพระปรางเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ ซึ่งหลายๆท่านนะครับก็ อ่าข้อความเข้ามาเยอะนะครับอยากจะให้ เอาประวัติพระปรางนะครับหรือว่าภาพประธานในเหรียญต่างๆเอามาเล่าสู่กันฟังหน่อยนะครับเพื่อประดับความรู้อ่าเดี๋ยวคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเดี๋ยวแสงทองส่องทางจะนำเอาประวัตินะครับเป็นตอนให้นะครับเป็นช่วงเป็นตอนให้อ่าอาจจะไม่ทำยาวนะครับอาจจะทำเป็นตอนแล้วก็ให้พี่ๆน้องๆได้ รับรู้ถึงชีวประวัติต่างๆนะครับของอ่าภาพประธานด้านหน้าและก็ด้านหลังของเหรียญแต่ละรุ่นแต่ละปีพศนะครับอ่าอันนี้ก็ฝากพี่น้องติดตามกันนะครับสำหรับเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถือได้ว่าเป็นเหรียญติดอันดับสี่นะครับเป็นเหรียญติดอันดับสี่ของชนิดราคาสิบบาทรุ่นใหม่นี่ก็คือหน้าโฉมหน้าต่างๆนะครับของเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อ่ายอดการผลิตของเขาก็ถือได้ว่าพอได้นะครับส่วน ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้ถึงหกสิบบาทนะครับต่อเหรียญแต่การซื้อขายแสงทองสองทางก็ยังเห็นมีการซื้อขายในราคาที่สูงกว่าราคา ยู เอ็น ซี ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญปีพศนี้อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นเหรียญของปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีความสวยสดงดงามนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่คิดจะเก็บสะสมเหรียญกระสาบนะครับก็อยากจะให้ศึกษาข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นยอดการผลิต การประเมินราคานะครับหรือว่าประวัติต่างๆในการผลิตของเขานะครับอยากจะให้ศึกษาสักหน่อยหนึ่งก่อนที่เราจะ เก็บสะสมอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องเหรียญหรือว่าอะไรต่างๆก็อยากจะให้รู้ถึงชีวประวัติต่างๆนะครับอยากจะให้รอบรู้นะครับเพื่อเป็นข้อมูลต่างๆในการเก็บสะสมนั่นเองนะครับเราจะได้ รู้ทันนะครับรู้ทันรู้เท่าถึง เหรียญหรือว่าสิ่งของที่เราจะเก็บสะสมนั่นเองนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ